สำหรับวันนี้เราจะมาอยู่กันกับตัว Toyota Fortuner เข้าใหม่อีกคันหนึ่งแล้วค่ะ ตัวนี้เนี่ยได้เป็นตัว Leader สองจุดสี่ วี นะ ประหยัดไปทันทีเลยจากป้ายแดงถึง ห้าแสน กว่าบาทนะคะคุณพี่ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการมาสภาพกริบรอบคัน เรื่องประวัติชนหนักพลิกคว่ำไม่มีให้เห็นแน่นอนคันนี้นะคะ ใครสนใจหาสเปคนี้อยู่โดยเฉพาะสีขาวมาไวไปไวมาก ไปดูต่อในคลิปเต็มได้เลยค่ะ รายละเอียดตัวรถทั้งหมดมีมาให้พี่ๆแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกๆท่านเนาะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับอัปเดตรถเข้าใหม่ค่ะ ที่น่าสนใจมากๆอีกหนึ่งคันเลยเนาะ ใครที่มองหา Fortuner รถครอบครัวรถเจ็ดที่นั่งที่น่าใช้งานนะคะ แถมประหยัดแล้วก็คุ้มค่าสุดๆไปเลยเนี่ย คุณพี่ต้องไม่ควรพลาดคันนี้เลยค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันกับตัว Toyota Fortuner นะคะ รุ่น Leader สองจุดสี่ วี ตัวนี้เป็น Minor Change ปี สองพันยี่สิบ แล้วเรียบร้อยนะคะ มากันสดๆร้อนๆเลยป้ายเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนรูปยังไม่ได้ถ่ายเลยนะคะ เอามาให้รับชมเข้าใหม่กันที่นี่ที่แรกเลย ใครที่กำลังมองหาอยู่ดูคลิปนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับราคาเปิดตัวป้ายแดงของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ วันนี้ประหยัดไปทันทีเลย ห้าแสน กว่าบาทนะคุณพี่ แต่ยังได้รถที่ทั้งเป็นประวัติศูนย์แล้วก็มีรับประกันโครงสร้างนะคะ แล้วก็ได้ไปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือนะ รถยนต์มือสองขายมา ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ พี่ๆที่นี่คุณพี่ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน รับประกันหลังการขายมีให้ เราไปดูรายละเอียดตัวรถใกล้ๆกันเลยนะ ว่าราคาหายไป ห้าแสน แล้ว คุณภาพที่ได้ของคันนี้ไปพี่ๆจะได้อะไรไปบ้าง เริ่มจากตัวด้านหน้านะคะ ดีไซน์รอบคันเรามาอัปเดตกันก่อนดีกว่าเนาะ ทบทวนนะคะจากป้ายแดง ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น Minor Change แล้วเรียบร้อยนะพี่ๆ จะเห็นได้เลยว่ากระจังหน้าเขาเปลี่ยนดีไซน์ไปหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า กันชนหน้า กันชนท้ายนะคะ รวมไปถึงล้อแม็กด้วยนะ เราไปดูใกล้ๆกัน อย่างตัวไฟหน้าเนี่ยคุณพี่เขาจะได้เป็นไฟแบบ แอล อี ดี เต็มระบบแล้วเรียบร้อยนะคะ ดูไฟ Daytime ของเขา ไฟโปรเจคเตอร์เลนส์ข้างในยังเป็น bi-beam แอล อี ดี เหมือนเดิมค่ะ ปรับสูงต่ำ auto high beam ให้นะ แล้วก็ยังมีไฟ Daytime ไฟเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ แอล อี ดี สภาพตัวรถหรือโคมไฟของเขานะคะ แทบจะไม่มีรอยขีดข่วนเลย ถ้าดูจากใกล้ๆตรงนี้นะ เส้นสายตัวรถโครเมียมนะคะ ต่อเชื่อมกันมาถึงกันชนด้านหน้าแบบนี้เลย กระจังหน้าเนี่ยก็จะได้เป็นสีดำแบบ gloss black ตัดกับโลโก้โครเมียมไปละเรียบร้อยนะคะ มาดูไฟข้างนี้กันบ้างเห็นไหม ไม่มีแตกไม่มีหักเลยไฟไม่มีการถอดนะคะ เพราะหัวน็อตด้านในเนี่ยเดี๋ยวมิกกี้พาไปดูห้องเครื่องนะคะ หัวใจหลักสำคัญของเขาเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันก่อนเนาะแล้วก็ไปดูด้านใน ไฟตัดหมอกนะคะก็เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วเรียบร้อย ตัวนี้เนี่ยวงกลมตรงนี้เขาเป็นเซ็นเซอร์ให้นะ มีให้ด้านหน้านะคะสองจุด แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีให้รอบคันถึง หก จุดเลยทีเดียว ด้านหน้าของเขามีเป็นตัว Cruise Control มาให้นะคุณพี่ตัวกล้อง Cruise Control จะอยู่ด้านหน้าตรงนู้นเนาะ แล้วก็ตัวกระจกนะคะ ตัวนี้ได้เป็นแบบว่าติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรางแร็คด้านบนมีมาให้นะคะ หลังคาไม่มีรอยบุบนะ สีตัวรถคันนี้เนี่ยจะเป็นสีขาวมุกนะคะ แต่ว่าไม่เหลืองเลยนะ เพราะว่าไม่ค่อยได้จอดตากแดด ล้อแม็กของเขาคุณพี่ดูเลยดูใกล้ๆเลยนะคะ แม็กเขาก็ปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่มาเหมือนกัน ได้เป็นขอบ สิบแปด นิ้วล้ออลลอย หก รูสำหรับรถยนต์ขนาดใหญ่นะคะคุณพี่ ตัวนี้ดีไซน์เปลี่ยนใหม่เลย ตัวยางก็ได้ยางเป็นยางปีใหม่ไปเช่นเดียวกันค่ะ เป็นยางดันลอป ดูดอกยางใกล้ๆร่องลึกมากใช้งานกันไปได้อีกยาวๆเลย ด้านในเนี่ยตัวโช้คนะคะ เรายังไม่ได้ถอดล้างทำความสะอาดนะ อันนี้คุณพี่เห็นแบบดิบๆเรียวๆเลย จะเห็นว่าตัวซุ้มล้อซุ้มโป่งเขาเนี่ยตัวหมุดหรือว่าหัวน็อตยังไม่มีการแกะการไขนะคะ บันไดข้างจากที่เป็นสีดำล้วนเขาก็จะมีเพิ่มในสีแบบเมทัลลิกขึ้นมาแล้วนิดนึง สันเหลี่ยมตัวรถด้านข้างนะคะ แผงประตูสีเสมอกันทุกจุดเลยนะ ไม่ใช่เป็นรถที่สาดสีเคาะสีมาก่อนอย่างแน่นอน แม้แต่รอยลักยิ้มแก้มข้างก็ยังไม่มีเลยนะคะ ตัวกระจกมองข้างของเขาเนี่ยคุณพี่ได้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ปรับพับไฟฟ้าได้แถมได้ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ไปให้ด้วยนะคะ ตัวนี้คุณพี่สภาพสวยมาก ลองมาเปิดเซิร์ฟเซิร์ฟน้ำจิ้มดูด้านในกัน Minor Change ด้านในเนี่ย ถ้าเป็นรุ่น สองจุดสี่ วี ตัวก่อนๆเขาจะได้เป็นเบาะน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ แต่ตัว Minor Change เขาเป็นเบาะดำเรียบร้อยแล้ว และเป็นเบาะหนังวัสดุเกรดอย่างดีเลย เย็บตะเข็บนะคะ มาสองชั้นแบบนี้ เบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้าเหมือนเดิม หัวน็อตโครงสร้างต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูกันให้ครบทุกจุดนะพี่ๆว่ามีตรงไหน มีตำหนิน็อตตรงไหนเคยถอดเคยขันเคยไขหรือเปล่านะคะ ดูได้จากคลิปนี้เลยค่ะนี่เลย สภาพรถสวยๆแบบนี้คุณพี่ใครจะไปเชื่อ ป้ายแดงผ่อนอยู่ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นห้าพัน นะคะ วันนี้คุณพี่เอาไปเลย หายไปหมื่นกว่าบาทเลยสำหรับค่างวดนะ ผ่อนอยู่ฟรีดาวน์ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นคุณพี่ จัดเต็มได้เลยฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ แปดสิบสี่ งวดเรทดอกเบี้ยพิเศษมีให้เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดสี่เก้า เท่านั้นนะคุณพี่คะแล้วก็ดูสภาพรถรอบคัน ไฟท้ายเนี่ยเขาจะได้เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วเต็มระบบนะ แล้วก็เป็นไฟแบบวิ่งเส้นด้วยนะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนไปเป็นตัว Legender นะ Leader ก็ได้เป็นไฟแบบรมดำ แอล อี ดี มาเรียบร้อย กล้องถอยพร้อมตัวเส้นเลนไกด์มีให้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกัน สภาพไฟโคมเดิมไม่มีเปลี่ยนไม่มีแตกไม่มีหักนะคะ เซ็นเซอร์มีให้ถึง หก จุดกันเลยทีเดียว ชุดเครื่องมือยางอะไหล่นะคะ มีมาครบเลยนี่ดูด้านล่าง ไม่มีสนิมเกราะแน่นอนนะคะ โครงสร้างเนี่ยรับประกันมากมากกว่า สองร้อย กว่ารายการนะคุณพี่ ตรวจจากมาตรฐานชั้นนำนะคะ โดยผู้เชี่ยวชาญเลยอ่าอันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะ ถ้าสังเกตเสียงเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นเลยว่าจะต้องมีการตัวนี้นะ มันเริ่มฝืดละ เดี๋ยวเราหยอดน้ำมันให้ได้นะ มันจะได้ไม่เอียดอาร์ตนะคะคุณพี่ มามาดูโครงสร้างกันต่อ หัวน็อตด้านในจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ ว่ามันยังไม่มีรอยขยับแม้ว่ามันจะเปื้อนฝุ่นเยอะอยู่ก็ตามนะ รวมไปถึงพวกเม็ดอาร์คอย่างเงี้ย สังเกตได้ชัดทุกจุดเลยนะคะ คุณพี่ว่ามันยังไม่มีรอยขันรอยไขนะ แล้วก็ด้านในตัวหัวหมอนหัวเบาะอันนี้ก็อาจจะทรงประหลาดไปสักนิดนึงเนาะอ่ะจริงๆอ่ะมันขยับได้นะคะอ่ะนี่ มาขยับมือเดียวมันอาจจะยากนี่เลยค่ะ ปรับหัวหมอนได้นะ แม้ว่าจะเป็นตอนหลังสุดนะคะพี่ๆแม้ว่าจะเป็นตอนหลังสุดเนาะแล้วก็ถ้าพับเนี่ยเขาก็เป็นพับแขวนสไตล์เขาเลยนะเบาะดำทั้งสามแถวช่องแอร์ช่องพัดลมมีให้และปรับจากตรงกลางได้ด้วยคราบเจิมคราบสกปรกบนหลังคาไม่มีไฟส่องสว่างด้านหลังสุดก็มีให้นะคะ ซึ่งตัวก่อนเนี่ยไม่มีนะ ตัวนี้มีให้เรียบร้อยนะคะ หัวน็อตไม่มีการขันการไขแน่นอนสำหรับฝาประตูหรือตัวค้ำโช้คฝาท้ายนะคุณพี่เดิมๆเลยสวยๆเลยนะคะ ขนของได้จุใจขนคนก็ได้สบายเป็นรถ พี พี วี รถครอบครัวที่ครองใจพี่ๆสายรถใหญ่อย่าง Fortuner หรือว่าพวก มิว เอ็กซ์ อย่างเงี้ยมาตลอดอยู่แล้วเนาะแล้วเขามีการพัฒนาตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องดีไซน์นะคะ แล้วก็เรื่องความปลอดภัย นี่เลยดีไซน์เขาก็เปลี่ยนไปประมาณหนึ่งเลยนะล้อแม็กไฟท้ายนะคะ ดูไฟแบบ แอล อี ดี แล้วก็สปอยเลอร์คันนี้มีให้แล้วเรียบร้อยพร้อมไฟเบรกดวงที่สามเสารับสัญญาณก็เป็นแบบ shark fin อยู่ตรงกลางนะคะ จุดกลางของตัวหลังคาบนเลย เรามาดูฝั่งนี้กันบ้างคุณพี่ เส้นสารตัวรถไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวายังไม่มีแม้แต่รอยแบบขีดข่วนเลยนะคะกันชนเสมอแน่นกันทุกจุดเลย ซุ้มล้อคานด้านในแชสซีนี่เลยค่ะคุณพี่เห็นได้ชัดเจน คันนี้มีเล่มแล้วเรียบร้อยนะคะ รถทุกคันของเราค่อนข้างจะ คิว ซี มาประมาณนึงเลยนะคุณพี่รถเกรด เอ แน่นอน ดูล้อแม็กของเขาไม่มีรอยขีดข่วนเลยสักล้อนะคะดิสเบรกแล้วสี่ล้อเหมือนกันตัวนี้เนาะได้เป็นยางดันลอปไปเลยนี่ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เรียบร้อยแล้วนะ ใช้งานกันได้อีกยาวๆนะคะ ช่วงล่างไม่มีปัญหาเลย มือจับเนี่ยเป็นโครเมียมเลยทั้งสี่บานนะคุณพี่ แล้วก็ด้านในตรงนี้นะคะ บุมาเป็นสีเดียวกันหมด แล้วก็ตรงที่วางแขนเนี่ยกับตัวนี้นะคุณพี่สองชิ้นนี้ เป็นวัสดุหนังแบบนุ่มๆเลย สัมผัสดีมากเลยนะคะคุณพี่ ฟิล์มเนี่ยก็ติดไปให้แล้วรอบคันเลยนะคุณพี่จ๋ากระจกออโต้ทั้งสี่บานพร้อมระบบป้องกันการหนีบเนาะสำหรับบ้านไหนที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายบันไดข้างเสมอกันและประตูมันเปิดได้กว้างมากๆเลยนะคุณพี่ดูภาพโดยรวมนะคะสำหรับเบาะตอนกลาง เบาะตอนกลางเนี่ยไม่มีรอยขาดเลยนะ เบาะไม่ช้ำนะคะ ใช้งานมาก็ถือว่าทนุถนอมได้ดีมากๆเลยเนาะแม้กระทั่งตอนที่เห็นแบบยังไม่ล้างกันเนี่ยคุณพี่ดูเลยนะคะ ประตูโครงสร้าง ไม่ใช่รถชนหนักพลิกคว่ำมาก่อนอย่างแน่นอนนะคะ สภาพสวยกริบแบบนี้คุณพี่เป็นเจ้าของได้ในราคาวันนี้ เพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ถือว่าคุ้มอยู่นะ รถปี สองพันยี่สิบ ปกติเนี่ยเขาจะไปอยู่ที่นู่นเลยคุณพี่ราคาอยู่ คันนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ดูเม็ดอาร์คเราต้องดูให้รอบคันดูทุกมุมมองทุกมิติเนาะคันนี้คุณพี่คัดมาให้แล้วค่ะ ใครที่อยากได้รถปีใหม่ๆ พร้อมกับดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีใหม่ๆ ในราคาที่น่าจับต้องนะคะ จัดได้เลยนี่เลยคุณพี่หน้าตากุญแจเขา เป็นปุ่ม Push Start นะคะ อยู่ทางด้านขวาของตัวพวงมาลัย ตัวพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นวัสดุหนังนิ่มๆเลย แล้วก็มีเกียร์ Paddle Shift มี Cruise Control ให้นะคะ เรียบร้อยลองมาสตาร์ทดูตัวรถกัน สตาร์ททีเดียวอยู่ไหมนี่เลยคุณพี่ อ่า สตาร์ททีเดียวติดเลยนะ หน้าจอมาตรวัดของเขานะคะ เป็นเรืองแสงแบบทรงสปอร์ตมาก โอ้โห แล้วดู หน้าจอแสดงผลคุณพี่ มีให้แบบนี้เรียบร้อยนะ ขึ้นลงสบายด้านหน้าเนี่ยยิ่งขึ้นลงสบายเลย เบาะคนขับอะมาดูภาพรวมกันอีกสักรอบหนึ่ง ดูเบาะคนขับค่ะคุณพี่ แทบจะไม่มีรอยย่นเลยนะ ปรับไฟฟ้าได้ แปด ทิศทางเช่นเดิมเลยนะคะ แล้วก็มาดูด้านใน ออปชันที่น่าสนใจมันเพิ่มเข้ามามีตัวอะไรบ้างนะ เดี๋ยวมิกกี้พาพี่ๆไปรับชมพร้อมๆกันเลย ขออนุญาตปรับมุมมองกล้อง แล้วก็ปรับเบาะปรับองศานะ ดูอย่างด้านหน้าเนี่ยคุณพี่ลองทดลองมานั่งเป็นคนขับดูนะคะ ก็โอเคเลย องศาทัศนวิสัยการเลี้ยวหรือว่าเบาะไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชาย ปรับได้ถึง แปด ทิศทางเลยก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างออกแบบมาได้กระชับมือมากๆเลยเนาะ เป็นพวงมาลัย multifunction ด้วย เกียร์ Paddle Shift Cruise Control มีให้ครบหมดเลย หน้าจอของเขานะคะ นี่เลขไมล์คันนี้เนี่ยวิ่งไปอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน โล แต่เป็นรถที่เข้าศูนย์ตลอดนะ คุณพี่มีการดูแลตลอดนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรงรอบตลอดก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอยู่แล้ว และยิ่งเป็นเครื่องยนต์ของตัว Fortuner เนี่ยเขาอึดถึกทนมากๆเลยเนาะ ที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็น่าสนใจนะคะ เขาเชื่อมต่อโทรศัพท์ พร้อมกับแชร์ Wi-Fi ได้นะคุณพี่ตรงนี้เลยนะคะ นี่เลยเชื่อมต่อโทรศัพท์แบบไร้สายได้ หน้าจอก็จะเปลี่ยนเป็นขนาด แปด นิ้วและเรียบร้อยเนาะ พร้อมกับเชื่อมต่อระบบแอปพลิเคชันต่างๆได้นะคุณพี่ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto นะคะ Smart Lane Device นะคะ คุณพี่ก็มีให้นะ แล้วก็มีตัวนี้อีกคุณพี่ กล้องถอยของเขา กล้องถอยเป็นเส้น lane guide นะคะ พร้อมกับตัวพวงมาลัยเนี่ยเขาปรับความเร็วแบบแปรผันนะคะ ตามการเลี้ยวด้วยนะคุณพี่ รวมไปถึงนี่เลย มุมมองกล้องถอยของเขาเห็นได้กว้างแล้วก็ชัดขึ้นนะ เห็นได้กว้างและชัดขึ้นมากๆเลย แล้วมีเส้น lane guide ให้เรียบร้อยเนาะคุณพี่ หรือว่าจะเป็นการแบบว่าเปิดไฟเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ย ไฟหน้าก็สวยมากๆเลยนะคะ แอร์ปรับออโต้เช่นเดิมเลย แล้วก็มีเป็นตัวนี้กระจกตัดแสงอัตโนมัติให้นะพี่ๆ ไฟเนี่ยก็ยังได้เป็นไฟแบบ แอล อี ดี เช่นเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวมิกกี้ปรับมุมมองให้ดู โหมด Eco Car โหมด Power มีให้กรอบเกียร์เขาก็จะเป็นลายกราฟิกนะคุณพี่ ช่องเสียบไฟ ยู เอส บี อะไรอย่างเงี้ยก็มีให้ครบ Airbag รอบคันเลยนะคะ พร้อมกับตัวอุปกรณ์การใช้งานเล่มสำเนาอะไรอย่างเงี้ย มีให้ครบเลยกล่อง cool box มีนี่ อ่ะ คันนี้ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะคุณพี่ สนใจจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รายได้เท่าไหร่ออกคันนี้ได้บ้างพี่ ถ้าอยากออกคนเดียวไม่ยุ่งยากนะคะ เอกสารไม่ต้องเยอะไม่ต้องหาคนค้ำจัดได้เลยค่ะ รายได้ขอ สี่หมื่น ขึ้นไปนะคุณพี่ฟรีดาวน์ได้เลย หรืออยากจะผ่อนถูกกว่า หมื่นห้าพัน นะคะคุณพี่ดาวน์ ห้าหมื่น ค่างวดลดลง หนึ่งพัน บาท ดาวน์ หนึ่งแสน ค่างวดลดลง สองพัน บาทเท่านั้นนะ แล้วมาดูกันหน้าห้องเครื่องว่าจะสภาพเป็นยังไงนะคะ หน้าห้องเครื่องด้านในเนี่ย มา ค่อนข้างจะหนักนะคะอ่ะ มาดูกันมาดูกัน อันนี้คือสภาพยังไม่ได้ล้างนะ พี่ๆอยากให้เห็นกันชัดๆนะคะว่าจะเป็นยังไงเนี่ย พวกแผ่นเพจสติกเกอร์มอกเม็ดอาร์คอยู่ครบคานด้านหน้า ไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะพี่ๆรอยหัวน็อตรอยขันรอยไขอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเลยนะคะ ค่อนข้างจะสภาพสมบูรณ์ แม้แต่ตัวบุกันความร้อนเนี่ยก็ไม่มีขาดเลย ไม่มีรอยหนูแทะอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำนี่ยิ่ง ไม่ต้องพูดถึงเลยเนี่ย โลโก้ตัว R ตัว L อยู่ครบเลยนะพี่ๆ มาร์ค คิว ซี แต้มสี เป็นรถประวัติศูนย์นะคะ ที่เช็คได้ตั้งแต่ออกป้ายแดงนะคุณพี่ จัดได้เลยคันนี้คุ้มแน่นอนค่ะ มา เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อมาสรุปกันนะคะ คันนี้คุณพี่บอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอน ใครมองหาอยู่นะคะ Toyota Fortuner ตัว Leader ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ พร้อมให้พี่ๆเป็นเจ้าของแล้วนะ แม้กระทั่งตอนนี้นะคะ สีขาวเราไปไวมากๆเลย ถ้าสนใจคุณพี่จัดได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า สี่ มิกกี้เพชรยนต์ยินดีให้บริการเลยนะคะ ดูแลให้จนจบคลิปเลย แล้วก็ดูแลจนส่งมอบเองเนี่ยด้วยตัวเองนะคะ ทุกเคสเลยเนาะ รายละเอียดเพิ่มเติมอาชีพอะไรออกได้บ้าง เอกสารมีอะไร แอดไลน์ได้นะคะ เบอร์โทรด้านล่างนะคุณพี่สอบถามกันเข้ามาได้เลย วันนี้เดี๋ยวมิกกี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ จะไปเตรียมรถรอให้พี่ๆเจ้าของคนถัดไปมารับ ใครสนใจคันนี้มองหาสีขาวอยู่ อย่ารอช้าค่ะคุณพี่คุ้มค่าแน่นอนไม่มีผิดหวังเนาะ รับประกันภายใต้แบรนด์เพชรยนต์รถมือสองคุณภาพทุกคันค่ะ วันนี้เดี๋ยวมิกกี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า ครั้งหน้าจะเอาคันไหนมาอัปเดตเข้าใหม่ให้อีกกดติดตามไว้ได้เลยค่ะ คุณพี่ไม่ผิดหวังแน่นอน วันนี้ไปจริงๆแล้วนะคะ พี่ๆขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ